พี่เป็นอดีตนักแข่งเกม RoV เหรอครับ
ใช่โยม
หลวงพี่
เป็นเขาจัดแข่งเป็นระดับอบตน่ะ
หลวงพี่ชนะไหมครับชนะแข่งไหมครับ
ตกรอบแรกเลยโยม แต่ก่อนนี่หลวงพี่เล่นยังไม่เป็นพระนี่หัวร้อนมากๆเลยแต่พอเป็นพระแล้วไม่มีร้อน
หลวงพี่แบบเป็นพระแบบอารมณ์เย็นขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่โยม
แล้วแบบหลวงพี่หัวร้อนหลวงพี่ทำไงเนี่ย
มาเลย
โอ้โหหลวงพี่
หลวงพี่ไม่เคยร้อนอ่ะ
สารแบบ หัวร้อนอ่ะผมพูดตรงๆนะ
มา
เอาพี่มาไหวเอาสองคนพอร่วมมือ
โอ้ย ตันอยู่นั่นแหละ
หลวงพี่เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยที่ไหนบอกว่าไม่หัวร้อนเนี่ย
ไม่มันตันนานเกินโยม
อ๋อโอเคครับหลวงพี่ไม่อยากจะเชื่อ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด โยโยโย่ Come on, come on. Yo, yo. Today we come to play RoV with my friend.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายใน 5 นาที และสิทธิพิเศษสำหรับ FC เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบ 100 บาท จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อ เพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุ
เอาเอ้ยกดมีด้วยหลวงพี่ดิ ตอนนี้โหดหลวงพี่ตอนนี้โหดมากตอนนี้โหดมากผมบอกเลยหลวงพี่อยากได้ลงอะไรหลวงพี่บอกผมเดี๋ยวผมลงให้หลวงพี่เอง
เอาตัวไหนก็ได้โยมมันอยู่ที่สเต็ปหลวงพี่อะ
ไปเลยครับหลวงพี่
สเต็ปกอเล่นตัวไหนเขาโหดหมดเลยโยม
โอ้หลวงพี่พูดถูกหนึ่ง
จะบอกว่าถ้าหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่เป็นอดีตนักแข่งโยมเชื่อไหม
พี่เป็นอดีตนักแข่งเกม RoV เหรอครับ
ใช่โยม
หลวงพี่
เป็นเขาจัดแข่งเป็นระดับอบตน่ะ
หลวงพี่ชนะไหมครับชนะแข่งไหมครับ
ตกรอบแรกเลยโยม
ใช่เหรอครับหลวงพี่
ตอนนั้นหลวงพี่ตึงอยู่คนเดียว หลวงพี่ก็ไม่ไหว
โอ้คือที่เหลือแบบขี้กากใช่ไหมครับ
ใช่โยม
แบบไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
จะบอกว่าขี้กากก็ไม่ได้เลยเขาเล่นไม่ได้เลยโยม
เขาเล่นไม่เป็น
อืม
จริงๆหลวงพี่ผมก็เป็นนักแข่งหลวงพี่ใช่ไหม
แข่งอะไรโยมแข่งเป่ากบหรือเปล่า
ผมอยู่สมัยผมอยู่มัธยมสามอ่ะแข่งกับเพื่อนผมอ่ะผมแพ้ที่แรกเหมือนกันอ่ะผมแบบไปตั้งแต่โอ้โหทีมแรกอ่ะแพ้ตกรอบแรกเลย
โอ้ยโง่เกินโยม
ไม่ที่ผมกากหลวงพี่ผมโหดอยู่คนเดียวเหมือนกัน
เนี่ยเอาคำหลวงพี่มาพูดไปเลย
ใช่ครับผมพูดจริงๆทีมผมเล่นไม่เล่นเล่นแบบโอ้ไปเรื่อยอ่ะมีเด็กน้อยอ่ะสมัยผมเป็นเด็กน้อยอ่ะ
อืมนี่ดูโล่หลวงพี่ดิ
หลวงพี่เสมอใช่ไหมครับผมมาดี
สเมิร์ฟเหรอคืออะไรโยม
ก็แบบหลวงพี่แบบเคยขึ้นกอไปแล้วเงี้ยแล้วแบบลงมาเล่นแบบแรงแบบแรงต่ำๆอย่างนี้ไง
ใช่มาเล่นกับพวกกากๆอะไรเงี้ยโยม
ฮะพูดอะไรนะ
ไม่มีอะไรโยม
อันนี้มาใครเนี่ยหลวงพี่มาใครเนี่ย
<coughs> เจ็บคอ
กินหลวงพี่ต้องกินนะเนี่ยพวกสเต็ปซิลอ่ะมันแก้เจ็บคอจริงนะ จริงนะ
กินส้นตีนเออ
ผมว่าพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พระแล้วเนี่ย
หลวงพี่บอกว่าคันตีน
อ๋อครับดีเวลาหลวงพี่เดินหลวงพี่ใส่รองเท้าปะ
หึ
เวลาหลวงพี่เดินหลวงพี่ใส่รองเท้าไหมครับ
ไม่ใส่ตอนบิณฑบาตนะไม่ใส่มันจะเจ็บตีนเจ็บเท้า
อ๋อหลวงพี่เอ้า โอ้หลวงพี่ผมดูผมขอโทษ
โอ้โหหลวงพี่ก็ไม่ได้ดูโทษทีนะ หลวงพี่ตรงมานี่เลย
ไม่เป็นไรครับหลวงพี่ หลวงพี่ไหวหลวงพี่ไหว
โอ้มันหุบไป
โอ้โห พี่โหดมากหลวงพี่หลวงพี่เอ้า
โอ้โหเรียบร้อยโยมจีจี
ได้ครับหลวงพี่แก้เกมได้อย่าใจเสีย
พี่ถอดใจนะ
หลวงพี่อย่าใจเสียเด็กปอเขาไม่ใจเสียกันครับหลวงพี่เขาแก้กันได้ตลอด
มามังกรเลยโยม
มาครับหลวงพี่
โยมมาเร็วโยม
รีบเคลียร์คลิปไปมารีบมาหาหลวงพี่
มาเลยโยม
หลวงพี่โอ้โหโคตรสวยหลวงพี่
หลวงพี่เก็บหมด
โอ้โหสวยมากสวยมาก เมื่อกี้ผมผลงานผมพี่ รวบโคตรสวยอ่ะ
สวยโยมรู้มือจัดเลยโยม
ครับหลวงพี่มือเอาไปสาม
โยมแรปให้หลวงพี่ฟังอีกได้ไหม
หลวงพี่โอ้ผมเหนื่อยละหลวงพี่ผมขอเถอะผมอายคน
<laughs>
พิล่าอะไรเนี่ยโอ้ สาวเขาเนี่ย
ไม่ต้องอายโยม
สาวเนี่ยหลวงพี่ เราไม่ฟังอ่ะ ผมพูดจริงนะผมแล้วผมสวดมนต์ดีกว่า
แรปเลยโยมโยมมีบัตเตอร์ไฟอยู่ดัง
ลาผมไปละ
มาหลวงพี่จัดการเอง
พี่นี่หลวงพี่ด้านหลังหลวงพี่
หลวงพี่จัดการเอง
เย่ด้านหลังด้านหลังหลวงพี่ หลวงพี่ ครับ
หลวงพี่เอาให้อะโยม
โคตรโหดหลวงพี่ผมว่าหลวงพี่แบบขอเรียกจริงนะเนี่ย
ได้ขนาดนั้นโยม
มันนี่ให้เดี๋ยวผมเอานี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาอีกนี่ก่อน หลวงพี่ โหดมาก
แบกโยมสบายสบายนะ
เออหลวงพี่ก็โหดเกิน หลวงพี่ครับเวลาเป็นพระนี่แบบเล่นเล่นเกมแล้วนิ่งนิ่งขึ้นไหมครับเล่นเกมแล้วแบบไม่ใจร้อนแบบนิ่งขึ้นไหม
นิ่งขึ้นโยมไม่เคยหัวร้อนเลย
ผมก็ไม่เคยหัวร้อนเลยมีแต่แบบมีแต่ผมอะแบบทำคนอื่นหัวร้อนอะผมก็งงเหมือนกันผมทำอะไรให้เขาอะ ผมอยู่กับผมเนี่ยผมแบบเนี่ยพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วมีแต่คนหัวเราะใส่ผมเนี่ยผมก็งง
แต่ก่อนนี่หลวงพี่เล่นยังไม่เป็นพระนี่หัวร้อนมากๆเลยแต่พอเป็นพระแล้วไม่มีร้อน
หลวงพี่แบบเป็นพระแบบอารมณ์เย็นขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่โยม
แล้วแบบหลวงพี่หัวร้อนหลวงพี่ทำไงเนี่ย
มาเลย
โอ้โหหลวงพี่
หลวงพี่ไม่เคยร้อนอ่ะ
สารแบบ หัวร้อนอะผมพูดตรงๆนะ
มา
เอาพี่มาพี่มาไหวไหวไหวเอาสองคนพอร่วมมือร่วมมือ
โอ้ย ตันอยู่นั่นแหละ
หลวงพี่เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยที่ไหนบอกว่าไม่หัวร้อนเนี่ย
ไม่มันตันนานเกินโยม
อ๋อโอเคครับหลวงพี่ไม่อยากจะเชื่อ
มันน่าหงุดหงิดไหมล่ะโยมมันตันนานเกินสิบอะ
แล้วเมื่อกี้ พี่บอกไปว่าไม่หัวร้อนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่หลวงพี่หงุดหงิดเฉยๆไม่ได้หัวร้อน
อ๋อเอาแล้วหัวร้อนกับหงุดหงิดมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
มันต่างกันนะโยมหงุดหงิดก็คือเราไม่ได้ด่าใครไงหัวร้อนก็คือเราจะด่ามั่วเลย
แต่หัวร้อนคือเราด่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่โยม
ผมเข้าใจผมเข้าใจหลวงพี่หลวงพี่ดูตรงกลางดูผมหมดแค่นั้นแหละ
หลวงพี่ไปกันบนก่อน
นี่กูลบตามลบตามเอ้า จิ๊ก เฮ้ย โอ้ เหี้ย นี่เอาเวลาไปเพื่อนเฮ้ยยอด เฮ้ย เรื่องกลมยังวะเพื่อน
หลวงพี่จะตายเนี่ย
ทำไมหลวงพี่มาผมมาช่วยหลวงพี่แล้วครับ
มันอันตีแล้วโยม
หลวงพี่บอกผมมาเป็นไงเนี่ย
ออมเลยโยมโยมมันอันตีแล้วโยมมันอันตีแล้ว
เอาหลวงพี่เอา ผมเข้าพี่หลวงพี่จะมาหลวงพี่ไปพี่ไป
เฮ้ย มันอันตีเร็วจังอะ
ตอนนี้มันคูลดาวน์ไว้ครับหลวงพี่
อ๋อ
มาผมมารับหลวงพี่ละ
กูดาวเร็วเหรอโยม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 
อย่าตื่นเต้นหลวงพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้ยหลวงพี่ก็กลัวตกใจ
ผมโคตรโหดอ่ะ นี่มาตามมาตามมา มันนาทีละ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 หลวงพี่เพื่อนผมชื่อคิวคนนี้อ่ะคนเนี้ยเพื่อนผม
คนไหนคนไหน
ฟอเรนติโน่เนี่ยนี่เพื่อนผมเอง
โหดไหมเพื่อนโยม
โหดอ่ะพวกนั้นกอเลียเก่าอ่ะ
ก็เก่าเลยเหรอ
นี่ดันกออ่ะขึ้นไปนู่นอ่ะ150 ดาวอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
โอ้โกหกพระบาปมะเนี่ยโกหกพระบาปมะเนี่ย โกหกไหมโกหกหลวงพี่ไหม
ผมก็โทษกับหลวงพี่
โกหกหลวงพี่อีก โกหกใครได้แต่โกหกหลวงพี่ไม่ได้นะ ขำอีกขำอีกขำกบเกลือนอีก
ผมก็โทษกับหลวงพี่ ผมขอโทษครับผมขอโทษ
หลวงพี่ไม่เตือนสตินี่บาปเต็มๆเลยเนี่ย
ไอ้พวกบาปหนา
โอ้ยผมพูดไปงั้นเลย
อืม
โทษครับหลวงพี่
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ผมขอโทษครับหลวงพี่ผมก็พูดเล่นไปงั้นเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยม แต่คราวหลังอย่าโกหกพระอีกนะ
Okay.
หลวงพี่เอาคาป้อมให้ดู
ครับหลวงพี่
โอเคไหม
อุ้ยโหดโหดเกิน
มาหลวงพี่ต่อ
มาละผมละ โอ้ยไปเกิดไป เกิดไปหลวงพี่
ก็มาดิฮูกฮูกฮูกก็มาดิก็มาดิฮูกฮูก
ปาดิ
ก็มาดิฮูกฮูก
พี่อันติแล้วหลวงพี่นี่อันติละยูเอไม่มีอันติหลวงพี่จัดการเลย
มา
เนี่ยเราสองคนพอที่จะ
เอาคาป้อมเลยโยม
แบบเล่นไม่เป็นอ่ะ สวยครับสวยครับ
มาหลวงพี่เอง
เกิดไป
มา
เกิน
แค่นั้นเลยโยม ไปแทงป้อมให้หลวงพี่เลยจบเลยเรา
พี่จัดไปจัดไปจัดไปประมาณนั้นหลวงพี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หลวงพี่เอาเลยมาหลวงพี่มาพี่มา
อย่าตีบ้านนะโยมอย่าตีบ้านอย่าตีบ้านอย่าไปตีอย่าไปตีโยมโอ้ย ใครตีเนี่ยหลวงพี่บอกอย่าไปตีอย่าไปตี
พี่ครับ คลิปดีคลิปดีครับคลิปดีครับคลิปดี
กิซี่ตี
ไม่คลิปดี
อ๋อ
ปกติหลวงพี่นอนกี่โมงเนี่ยตื่นเช้าเนี่ย
เนี่ยจะไปแล้วเนี่ยโยมแรปให้หลวงพี่ฟังสักบาร์หน่อยรอก่อนหลวงพี่ไปนะ
ดาบอ่ะหลวงพี่จะไปไหนเนี่ย
ไปจำวัดโยม
เอาโอเคครับต้อง add เพื่อนไหมครับต้อง add เพื่อนไหมครับหลวงพี่ add เพื่อนไหมครับ
add มาได้ add มาได้ add มาได้
ไปครับหลวงพี่ผมแล้วหลวงพี่ ถ้าเราจากกันแล้วหลวงพี่จะคิดถึงผมหรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงเสมอหูบอ
เออ มาผม add เพื่อนหลวงพี่แล้วครับผม add เพื่อนแล้วครับ
แต่สีกา add หลวงพี่มาได้เหรอ
ปั๊บตีก้าไม่ได้นะครับอย่านะอย่านะหลวงพี่ผมนะ
เออ งั้นแรปแรปให้หลวงพี่ฟังฟังสักบาทน่ะก่อนไปหลวงพี่ทำ beat ให้
หลวงพี่คือหมายคุณนะ
ทำ beatbox ให้
หลวงพี่เห็นสาวไหมเนี่ยผมอายสาวเนี่ย
อืมอะไรทำไมโยมมันเป็นเสน่ห์ของเรา
แหน่หลวงพี่ก็พูดไป
หลวงพี่ทำ beatbox ให้เนี่ยก็แรปแบบว่ามันมีสาวด้วยเนี่ยแรปแบบโชว์ตังโชว์เงินอะไรอย่างเงี้ยโยม
ผมไม่เป็นหรอกจริง
เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยโยม
ๆหลวงพี่พระเขาไม่ฟังแล้วขอให้ฟังเหมือนพวกธรรมะธรรมโมอ่ะผมขอกรวดน้ำให้หลวงพี่ได้ไหม
อ่ามามามา
มาสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสุขีอัตตานังบริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
สาธุผมพอใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้โยมเพราะหลวงพี่อยากฟังแบบแรปอะ
อ่ะหรือว่าเอาไปหนึ่งบาร์ก่อน
อ่าโอเคโอเค
ได้ผมต้องการ beatbox ครับหลวงพี่ผมต้องการ beatbox ต้องการ beat ด้วย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ขอมี beat ด้วย โยโยโย่ Come on, come on. Today we come to play RoV with my friend. Yo หลวงพี่ขวดถึงเวลาที่ต้องจากลา ผมและคุณไม่มีเวลามาเล่นด้วยกันแล้ว ถึงตอนนี้หลวงพี่ต้องไปจำวัด ผมต้องไปช่วยแม่ทำกับข้าว สวัสดีครับหลวงพี่เรามาเล่นกันใหม่ ไม่วันนี้ก็วันหน้า อย่าลืมกันนะครับหลวงพี่ โอ้ยหวานเจี๊ยบอยู่เยื่อง
แชโดว์เบอร์
โอเคครับ bro
เดี๋ยวมาอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ผมอายุ19แล้วปีนี้19นะครับผมเข้ามาแล้วได้แล้วด้วย ผมเก่งไหม
โอ้เก่งเก่งโยมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
ขอบคุณครับหลวงพี่ครับ
เกแม่อย่าเกเรนะ
ผมไม่เคยเกเรอ่ะผมบุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กินปีกาไม่ต้อง
โอ้
แบบผมไม่เจ้าชู้เลย
โอ้
รักเดียวใจเดียว
เฮ้ย
จริงๆจริง
เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่โปรโมทให้
ๆเฮ้ยอย่าหลวงพี่เอาหลวงพี่ทำ TikTok หรือเปล่าเนี่ยผมกลัวเนี่ยผมกลัวแบบสาธารณชนรับรู้เนี่ย
ไม่หลวงพี่จะบอกว่าเพื่อนในเกมคนเนี้ยนิสัยดีมากเลยเผื่อมาแนะนำลูกๆหลานๆได้
อ่าว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยผมกลัวผมบอกไปใช่ไหม
ฮะ
แบบโอ้ออกสู่สาธารณชนอ่ะโอ้ผมก็กลัวอายคนอ่ะอยู่กันแค่นี้ผมไม่อายไง
โอ้ยอย่าไปอายทำไมโยมเราอะไรทำแล้วมีความสุขเราก็ทำไปเลยโยมอย่าไปอาย
ผมบอกก็ได้ผมชื่อ EQ
เออคิว
ใช่ผมชื่อ EQ ครับ
เอางี้โยมชื่อจริงชื่อเล่นอายุส่วนสูงน้ำหนักวันเดือนปีเกิด
โอ้ยโอ้ไม่เอาหรอกเฮียโอ้ไม่ได้ละ
ฮะ
ไม่ได้หรอกหลวงพี่
เอ้าทำไมโยม
ผมอายคนอ่ะโอ้ไม่ได้หรอกหลวงพี่
เอ้ามันทำไมโยม
โอ้ผมอายคนเนี่ยหลวงพี่เอาไปบอกใครอีกโอ้ ไม่ก่อนเลยหลวงพี่
<laughs> โอ้ สาวอย่างนี้อ่ะ
โอ้โห
เอาพี่ไปละ
ถ้าผมลิขิต <laughs> ถ้าผมลิขิตมีจริงเราคงจะได้เล่นด้วยกันอีกครับหลวงพี่
สาธุ
สาธุครับ
อืม <laughs> พูดแม่ง